ว้าว
ทุกคน
สวัสดีครับ
Skål alla.
Skål till alla สวัสดีครับทุกคน Skål till alla
Mums.
คุณแรมโบ้ชวนดื่มจ้าสวัสดีค่ะผักกาดหอมกับคุณแรมโบ้จ้าวันนี้เรามีซิดหรือว่าโรแมนติกนิดนึงนะคะใน สวนพอเพียงของเราที่ประเทศสวีเดนจ้า มาทานจิ้มจุ่ม หมูกระทะเนื้อกระทะหรือว่าจะเป็นสุกี้ก็ได้นะเพราะว่าวันนี้เราทำน้ำจิ้มหรือว่ามีผักรวมๆเลยจ้ะคุณแรมโบ้กำลังย่างเนื้ออยู่นะคะ No no alcohol อะไร
Mm.
เขาบอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์จ้ะ Inte full เขาบอกว่าดื่มไม่เมา Non alcohol ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์จ้ะเดี๋ยวมาดู
Vi kan se
ว่าเราเตรียม อะไรไว้ทานบ้างจ้ะ
testa det. Håll på.
มี เนื้อกวางนะคะไก่แล้วก็เนื้อวัวค่ะ ผักของเราเป็นผักในสวนนะจ๊ะพี่น้องสะระแหน่มิ้นท์
Oj.
กะหล่ำวีดโคนสปารีสหน่อไม้ฝรั่งค่ะไข่เอ็ก ร่อมเลิกกระเทียมป่าผักกูดนะคะตามด้วยเลิกค่ะต้นหอมของเราเองแล้วก็มีกลอดหนุดลาวุ้นเส้นด้วยนะคะวันนี้เราทานแบบว่าผสมผสานเลยจ้ะพี่น้องตามวัตถุดิบที่พอหาได้นะคะ
Mm.
คุณแรมโบ้กำลังชิมอยู่อันนี้เป็นซีฟู้ดนะคะนี่เป็นแจ่วค่ะหอมข้าวคั่ว
Wow.
ของคุณแรมโบ้ผักกาดหอมให้เป็นน้ำสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มไก่นั่นแหละน้ำจิ้มปอเปี๊ยะนะของคุณแรมโบ้จ้ะ
Testa.
Testa คุณแรมโบ้บอกชิมชิม
Smälta i mun.
Tack så mycket darling. Tack så mycket ขอบคุณครับ นี่นะคะ น้ำซุปของเรานะคะก็เป็น เนื้อ ค่ะ เป็นน้ำซุปเนื้อนะก็มีต้นหอมแครอทแล้วก็แกนกระหล่ำนะคะ แล้วก็ปรุงรสลงไปค่ะไม่มีอะไรมากค่ะ ความสุข แม่ครัวจะชิมก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านแต่คนที่กำลังชมคลิปอยู่นะคะ มาจะมาทานกับ เรา
Pröva kött. Mums.
ผู้วาเชิด
Mm. Extra.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หอมจ้ะ
Kola med ingefära och lime.
อ๋อ
Det är jättegott.
Tack så mycket darling
Mm. Varsågod.
Tack så mycket
Titta här. Oh.
อู้ คุณแรมโบ้มอมแมมอยู่นะคะเพราะว่า
Man kan ta soppa så här.
แกไปทำฟืนจ้ะ
Vad är det för kött?
Beef
Jaha. Samma som det.
หยอ เจียวฮ้อน โอ้ยอันจะกิน
Det var Henkes. Mm.
อร่อยจ้า กินบรรยากาศ <laughs> วันนี้พ่อครัวดูแล มารู้เลยอันสกิง <laughs> เดี๋ยวผักกาดหอมจะ ทานน้ำจิ้มแจ่วนะ แล้วเดี๋ยวจะลองจูจุ๊บแกดูว่าแกจะเกิดอาการยังไง
Mm. Wow.
อืม
Mm. Pröva om det är gott.
เนื้อกวาง คนป่า <laughs> กินอาหารป่า
Vad bra.
Jättegott älskling.
Det var det va?
Tack så mycket.
Mm. Mm. Rör jag.
โลอยู่ เก้งค่ะ เดี๋ยว
Bänny pratar.
จะชิมน้ำพริกแล้วจุ๊บแกสักหน่อย Darling, jag vill ha pussa lite.
Men.
Kom.
Måste äta.
เร็วสิคอยเพชรลิ้นคอย
Mm. <laughs> Med halsen.
โอ้ Jag kan grilla själv älskling.
Ja, men vi kan hjälpas åt.
Tack så mycket. บอกว่าฉันจะทำเอง เขาบอกว่า ผมจะช่วย Tack så mycket darling.
Mm. Vänta.
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกัน
Jag kör lite sparris.
ปารีส <laughs> แกบอกว่าใส่หน่อไม้ฝรั่งหน่อย
Mm.
ผักตามมีตามเกิดจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปทำฟืนมา แกคงหิว ผักกาดหอมก็เป็นคลิปต่อจากไปเก็บ
Mm.
ฟันสิงโตนะคะ ได้นานดาลิง
Mm. Mm.
อ่อนโป๊ะโป๊ะ
Inte bättre att grilla? Nej. Så han bra.
สกากรีล่ะ อ๋อ
Kan lägga i.
เขาจะเผา
Lägga i sås.
แน่นอนดาลิง ก็จะเผา โอ้ย
Mm. Bästa.
เบตตา
Mm.
<laughs> เบตตาคือดีที่สุด
Rådjur.
แจ่วฮ้อน ใส่ไข่ด้วย <laughs> สารพัดเลยพี่น้องอ่ะ
Ja.
เอกออกโซ่
Oj, kopp. Mm.
What and skin
Vad? Vad? Mm. Mm. Vår första grilla ute.
ฮะ
Första gången grilla ute i år.
แกบอกว่าเป็นครั้งแรก ในรอบปีที่เรากินปิ้งย่างกันด้านนอก ไม่รู้จะทานอะไรดีจ้ะ ผักสมิเกตอะไรขอบคุณค่ะ
Ja.
ไง
Vad?
กินได้ออกโซ
Nej, men jag har.
โอเค
Ja, ja.
บอกว่า ของ
Ta lugnt annars man bara mätt direkt.
<laughs> ผักสมิเก
Mm.
ผักสมิเก
Tackar.
โอ้ยมีสีด <laughs> โรแมนติก <laughs> หิวด้วยนะคะผักกาดหอมอะ
Ah.
พริกคั่วเองจ้ะพี่น้องข้าวคั่วก็คั่วเองค่ะทำแจ่วฮ้อนฮอตสมชื่อละมิ้นตักสาระแหน่
Det är snabbt färdigt. Det blir snabbt färdigt.
ไก่
Wow.
ซีฟู้ดตกกระป๋องเลยพี่น้อง ผัก สมิ
Kan lägga något där. Ox eller.
ซีฟู้ดตกกระป๋องเลยเพราะ
Kan grilla mycket oxkött sen. Mycket kan ha på jobbet. Mm.
Vill du ha nudlar? Klart nudlar, darling.
Jaha. Jag fattar.
คุณจะเอาวุ้นเส้นไหม
Ah. Ja. Mm.
แกบอกผมมีครับ
Jag tycker så.
จ้ะ
Mm. Mm.
<laughs> มุมส์คือ yummy yummy
Mm. Titta, ja, nudlar här.
ฮะ
En nudlar.
ได้แฟดิดปะปะสปริต
Mm.
หน่อไม้ฝรั่งสุกแล้วพอ
Där. Mm. Mm.
<laughs> เดี๋ยวจะหมุนกล้องมาทางคุณแรมโบ้บ้างค่ะ ตะวันด้านโน้นนะคะ นี่ก็เย็นค่ำแล้วจ้ะ ฤดูร้อนค่ะ พระอาทิตย์จะตกช้าจ้ะ มุมส์มุมส์
Mums, mums. Mm.
ร้อน
Mm.
เดี๋ยวฮ้อน โอ้ย
Ja.
<laughs>
Mm.
น้องยุวดีวาตาเบ้ทางญี่ปุ่นเห็นแล้วบอกว่า โอ้ยพี่อ้าย <laughs> สดน้ำแกง แซ่บ
Väldigt bra.
ถักสมิเกตอะไร กรอบกรอบกรุบกรุบ
Mm. Så, sen bra. Ah, vänta nu. Där.
ฮะ <laughs>
Så. Mm.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Det var varmt. Gott, vänta. Mm.
นี่ เขาจะเหมือนผักบุ้งค่ะ
Jaha.
ร้อมเลย
Mm. Ja.
อ่ะแอนสติ
Mm. Men, mm.
ฮะ
Mm. Lägger där.
Mm.
Jättegott. <laughs> Eller hur?
Har du? Mm. Så, gå nu väck. Mm. Mm.
Jättegott. <laughs> คุณแรมโบ้ยกสด <laughs> ลูกเขยไทยทำแบบนี้ <laughs> ไหนไหนไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
Vadå?
เขาบอกอะไร
Mm.
ลูกเขยไทยทำอย่างนี้เดี๋ยวพ่อตาแม่ยายไม่ปลื้ม เขาไม่รู้เรื่องหรอกล้อเล่นจ้ะ
Nej.
โอ้ย varsågod älskling
Bara.
ฮะ
Ja. Lägga här. Mm.
อืม ป๊าป๊า varsågod.
Ja, men jag... Ja. Om det är färdigt så ta bort. Alla kan ha mums. <laughs> Aha.
เสร็จโจร
Bästa.
อืม
Mm.
อืม Romlök vad pappa. Romlök, varsågod.
Men jag har här.
อืม อืมเป็นพื้น
Det är bra. Räcker. Mm.
อืม
Funkar bra med på bordet med sten.
อืม
Ska fixa bättre sten sen.
อืม
Snygg sten.
หวานจ้ะหวานกรอบ
Tyst.
บุตเตอร์ให้พ่อเขาดูแลจ้ะ
Nej, nej.
ถ้าผักกาดหอมให้แล้วเขาจะกวนเยอะเดี๋ยวพ่อเขาดูแลอยู่พ่อเขากำหนดได้
Va?
Jag säger pappa ta hand om skoter.
Mm.
Om jag tar hand om och sen han kommer störa mig hela tiden.
Ja. Nu störa mig.
<laughs>
Mycket bjuda.
อืม
Oxfilé sen. Var kompis med mig.
Den kan vara där. Hälla på mer soppa. Den kan, ja.
Det är en älskling. Varsågod.
Jag har här.
เอ๊ะไข่
Ja, jag har ägg och nudlar ihop.
ก็ซอ
Ja, ja. Det var det jag tog när sist.
เขา บอกว่าผมมีไข่กับ
Äta med biff.
วุ้นเส้น
Mm.
ฝรั่งเขาทานคำโตๆแบบผักกาดหอมไม่ค่อยเป็นละค่ะเขาจะหั่น
Köra hem mycket ved idag.
ฮะ
Köra hem mycket ved. Två lass.
โอ้ยว่าดุกติกด้วยเขาบอกว่าผมขนฟืน2คันล่างนะวันนี้ Jätteduktig เก่งมากครับ
Fälla fyra träd tror jag. Bakom kullen.
Ja duktig เก่งมากครับ
Trä som måste bort.
Varsågod. Mums.
Mm. Mm. Gott då. Nu tyst. Mm. Och var snäll.
ก็บอกเงียบ
Ja. Man blir mätt.
ผักไม่พร่องเลยพี่น้อง มีดอกด้วยนะคะเก็บวันนี้ มีคนถามว่า ดอกกินไม่ได้เหรอไม่เห็นเก็บก็บอกว่าเอาไว้ทำพันธุ์จ้ะ
Ja, nu är den färdig. Mm. Kan också.
อยู่ในชุดทำงานเลยจ้ะ
Pröva den här. Jag tar
Tack så mycket. แกย่างเก่งคุณแรมโบ้เขาชอบปิ้งย่างกันจ้ะคนต่างชาติเขาจะปิ้งย่างกันในฤดูร้อนแต่ไอเตาแบบนี้เขาก็เพิ่งเคย เห็น
Pröva lite då.
มุมส์ คุณแรมโบ้บอกว่าไม่เอาน้ำจิ้มเพราะว่าแกบอกว่าทานเนื้อแล้วมันรสชาติได้แล้วจ้ะ
Bra. Spara. Spara.
สปาริส <laughs> ถามหาหน่อไม้ฝรั่ง
Mm. Oj.
เริ่มหนาว <laughs> เริ่มหนาว ได้นะแค่ดีแต่บอสกุดกัน
Jag lägger där bara.
อย่า
Spara sen till imorgon.
อะโซ
Ja. Ja, men vi grillar sen vi färdigt kött imorgon.
โอเค
Ja.
แกบอกว่าปิ้งไปเรื่อยๆถ้าเหลือเดี๋ยวเราไว้ทานพรุ่งนี้
Da. Smidigt ju.
<laughs> มันง่ายแกบอกอะ
Mm.
ปิ้งไป เรื่อย
Du ska inte ha mer nu. Nej.
ๆงั้นก็ปิ้งไปเรื่อยๆจะปิ้งทั้งหมด
Får ha den då. <laughs> Fiskpinnar. Ja, den är röd där.
ได้ดีแต่เลี้ยง
Röd. Kanske. Nej, ingen fara att äta. Kött så lite.
อร่อยมากมาย
Mm. Mm. Men eller. Spara där vi har mycket sen.
แกบอกว่า ย่างให้ทั้งหมดแหละเดี๋ยวไว้ทานพรุ่งนี้จ้ะ โอ้ยกอด
Mm.
ส รอมเลิกอันส กิน
Yummy, yummy. Mm. Du tycker det också? Ja, så.
ยุมมี่ยุมมี่ <laughs> คนไม่รักหมารักแมวก็บอกโอ้
Ja.
กินอาหารทำไมให้หมาให้แมวมากวน คนรักหมารักแมวก็บอกอ้าวสงสารทำไมไม่ให้มันกินด้วย <laughs> สองบรรทัดฐานจ้ะ
Mysigt nu.
เดี๋ยวมีสิทธิ์ <laughs> มีสิทธิ์ก็คือโรแมนติกนะคะ
Fantastiskt. Mm. Ja,
เย็ดแต่ไม่สิทธิ์
allt jättefint.
เต็มพอ กดกดกด
Jag har rätt fin trädgård. Mysigt.
Ja, tack så mycket älskling.
Inga. Titta.
แกบอกว่า
Ingen väsen.
กินอยู่ในสวนเนี่ยโรแมนติก
Bara skotte väsnas.
ดีดีมากกินดีดีมาก เงียบ อือหือ ขอบคุณค่ะ
Kan ta lite, släng ett ägg igen. Det var gott med ägg och nudlar. Nudlar, ägg
แกบอกเอาไข่ลงไปอีกอร่อยไข่กับวุ้นเส้น
och rom. Ägg och romslök och nudlar. Det var gott.
กินเหมือนสุกี้อะแกบอกว่า กระเทียมป่าไข่แล้วก็วุ้นเส้นอร่อย
Halloj mack mack.
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Inga nudlar. Lägga med i ägget. Lägga med ägg.
ได้นะ
Ja, sen där ägg på nudlar. Smidigt.
แกบอกให้เอาวุ้นเส้นวางบนไข่
Va? Var det gott? Ja, du saglar ju. Mm. Mm.
โอ้
Mm.
อร่อยได้ใจเลยพี่น้องจ๋า อร่อยมากๆอะไรโฮดาลิง
Mm.
อร่อยมากๆ
Halloj, mack, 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 mack. Ja. Tyckte du också? Halloj, mack, mack. Va?
<laughs>
Ja, så. Ja, ja. Du har snart ätit det. Din ranson idag. Ja.
รอกล่อมนะดาลิงโขล
Mm.
อะไร
Mm, vad va?
ยอ
Mm.
ตอนแรกแกบอกจะใส่ถ่านเยอะๆบอกไม่ต้องเดี๋ยวเราเติมได้ถ้าเราถ่านเยอะมันปิ้งกันลำบาก เดี๋ยวยันปะดาลิงอะไรเนี่ย
Bara.
ซุปปะ
Jag väntar lite. Ska jag... Nudlar inte färdiga väl?
อ๋อ แวนตาลิสเด้
Mm.
แกบอกว่ารอวุ้นเส้นนิดนึง รอมเลิกแฟดีด
Mm. Nej, lägga i soppa.
โอ้ย
Det är gott i soppa. Nej.
ชิคกิ้งสปารีส
Ja. Ja, men. Ja. Hallå.
ฮัลโหล ฮัลโหลไอเสียงจอย อันนี้ไม่ใช่ไอเสียงจ่อย
Varför kyckling hård?
Ramla i vatten.
Jaha. Ramla i vatten. Där.
I soppa.
Jaha. Det är hård då.
Kanske. <laughs> ซีฟู้ดขายไม่ออกจ้ะ
Mm, nej.
ก้นแอนสกิง
Det är färdiga va? Ska man ta det här?
ผักกูดด้วยลืมเลยอุ้ยดูสิกระหลำอ๋อกระหลำแล้ว
Oj.
ดาลิง อุ้มบุงแก <laughs> ผักกูดผักกูด สามสี่ยอดพอโอ้
Var ägg?
ผักชีล้อมด้วยค่ะลืม
Väl tagit ägget?
หาไข่ไม่เจอ ด้านไหนเอเดลิงเอกเด
Mm, ta.
<laughs> หาว่าเราเอาไข่
Det räcker.
ลิตรทินอ่ะ เดนะโซเดนะเอ
Här är kött. Eller?
มีผักชีล้อมด้วย
Mm.
อร่อยมาก
Roy McMac.
ๆอร่อยมากๆเวลาแกเคี้ยวแก้มแกบุ๋ม
Kolla.
ลูกชายก็แก้มบุ๋มน้องออรอนก็แก้มบุ๋ม จ้ะนี่นะคะ ด้านขวาเป็นผักชีล้อมคริโคนค่ะแล้วก็มีผักกูด ตามด้วยกระเทียมป่าค่ะแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งนะคะ